ออยภรรยาบีมกวีอวดโมเมนต์น่ารักน้องพีกอดแม่แน่นหลังจากเปิดเทอมวันแรก สำหรับครอบครัวของนักร้องหนุ่มบีมกวีตันจรารักษ์และภรรยาคนสวยอย่างออยอติพร ที่มักจะมีโมเมนต์สุดอบอุ่นมาเสิร์ฟให้แฟนๆได้เห็นผ่านทางอินสตาแกรม และยิ่งปัจจุบันได้ขึ้นแท่นเป็นครอบครัวที่มีเหล่าบรรดาพี่ป้านาอาชื่นชอบกันเป็นอย่างมาก หลังมีลูกแฝดน้องพีน้องที และเมื่อไม่นานมานี้เพิ่งมีสองสาวฝาแฝดมาเสริมทัพความน่ารักอย่างน้องอัยวาน้องอัญญา เรียกได้ว่าน่ารักสุดๆแถมอาเฮียฝาแฝดน้องทีน้องทีก็ยังหลงรักน้องสาวสุดๆล่าสุดทางด้านหมามีออยได้ออกมาโพสต์รูปภาพหลังได้รับน้องทีน้องพี กลับมาจากโรงเรียนหลังจากกลับมาเปิดเทอมวันแรกโดยงานนี้น้องพีก็เลยอ้อนหมามีแบบเต็มที่ โดยทางด้านหมามีออยได้โพสต์รูปภาพพร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่าปิดเทอมวันแรกมีเด็กคิดถึงมามี